ค่ะพี่โป้งคะวันนี้ทริปเขาเขียวเป็นยังไงบ้างคะ
ก็สำหรับส่วนตัวนะครับพี่ก็ชอบความเป็นธรรมชาติของที่นี่ครับของเขาเขียวครับทั้งตัวสวนสัตว์นะครับแล้วก็ตัวเอสเต้ที่นี่นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เข้ามาก็รู้สึกถึงความเป็นธรรมชาตินะครับ
อืม
แล้วก็รีสอร์ทที่นี่นะครับ ตกแต่งได้น่ารักมากเลยครับชิวๆแล้วชิวๆล่ะครับชอบอะไรครับที่นี่
ใช่ค่ะ ก็คงเหมือนกับพี่โป้งแหละค่ะแล้วก็อีกอย่างคือความได้ใกล้ชิดกับสัตว์ค่ะเพราะว่าถ้าสมมติเราอยู่กรุงเทพอย่างนี้เราก็จะได้มองเขาผ่านทีวีอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะไม่ได้สัมผัสเขาจริงๆอย่างเช่นเจ้าตัวแรดนะคะ
ครับ
เราดูเหมือนเขาโหดร้ายใช่ไหมแต่พอเรามาที่นี่เราได้สัมผัสเขาคือเขาน่ารักมากเลยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือการได้ทำบาร์บีคิวสนุกมากเพิ่งเคยทำค่ะ
ครับ ครับ ก็เห็น enjoy กับการทำบาร์บีคิว
ใช่ค่ะ
ก็สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สนใจจะมาพักผ่อนนะครับที่
อืม
เอสเต้ที่นี่ครับก็มาได้นะครับอยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวอยู่ข้างในเลยครับ
ค่ะ
ก็ขับรถไม่ไกลจากกรุงเทพครับ
ใช่เพียงแค่ชั่วโมงนิดๆเนาะเราก็จะได้มาสัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้แล้ว
ใช่แล้วครับน้องชิวๆ
เช่นเคยค่ะคุณผู้ชมนะคะสามารถส่งคำตอบเข้ามาร่วมสนุกนะคะแล้วมาดูว่าวันนี้จะมีคำถามอะไรในช่วง Smart Bonus ค่ะ
ช่วง Smart Bonus สนับสนุนโดย ฟิล์มกรองแสง Smart Tech ช่วง Smart Bonus วันนี้ เชิญคุณผู้ชมร่วมสนุกด้วยการตอบคำถามท้ายรายการ เพื่อรับของที่ระลึกจากทางรายการ ผู้โชคดี 5 ท่าน จะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการ เป็นเสื้อยืดจาก Smart Tech สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้คือ แอปพลิเคชันที่สร้างมาเพื่อให้เราสามารถตรวจสอบศูนย์บริการซ่อมรถยนต์ได้จากสมาร์ทโฟน มีชื่อว่าอะไร A. วิริยะแคร์ B. วิริยะคา ร่วมสนุกได้ง่ายๆ เพียงคุณผู้ชมพิมพ์คำว่า Smart เว้นวรรคแล้วตามด้วยคำตอบข้อ A หรือข้อ B แล้วส่ง SMS มาที่เบอร์ 089 783 1999 ตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้ในช่วง Smart Bonus และทาง www.smartvariety.tv เฉลยคำถามประจำสัปดาห์ที่ 17 ธันวาคม 2554 ที่ถามไปว่า งานมอเตอร์เอ็กซ์โปครั้งล่าสุดนี้ จัดเป็นครั้งที่เท่าไหร่ คำตอบคือข้อ A ครั้งที่ 28 รายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่ 17 ธันวาคม 2554 ทางรายการก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับยังไงก็ร่วมส่งคำตอบเข้ามากันเยอะๆนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ และคุณผู้ชมนะคะสามารถเข้าไปที่ www.facebook.com นะคะ และ search หาคำว่า Smart Variety ค่ะ คุณผู้ชมจะเข้าไปกดไลค์คอมเมนต์หรือว่าแนะนำอะไรก็ได้ค่ะ
หรืออีกหนึ่งช่องทางนะครับทาง www.smartvariety.tv นะครับก็เข้าไปดูรายการย้อนหลังได้นะครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะ และ e s t a t e Camping Resort and Safari ค่ะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่และที่พักให้กับทีมงานเราค่ะ
ครับก็กลับมาพบกับเราสองคนได้เช่นเคยนะครับ
ทุกวันเสาร์ค่ะ ทางช่อง PSI Channel ค่ะ
ใช่แล้วครับยังไงก็ฝากไว้นะครับทุกครั้งก่อนการเดินทางครับควรตรวจเช็คสภาพรถยนต์ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางครับคุณผู้ชม
ค่ะ วันนี้เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ว่าเดี๋ยวเราไปสวนละมั่งก่อน ครับ ใช่ครับ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ได้ อยู่ใกล้ลาดชิด ครับครับขอโทษ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
ตายตอนจบ